หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์แก้ปัญหาภัยแล้ง
สภาพ อ่างเก็บน้ำหนองสโหนนี่นะครับ เนื้อที่ เก้าสิบไร่ ในระยะสองปีนี้ไม่มีน้ำเข้าอ่างเลยครับสภาพจะเป็นแบบนี้ครับที่เหลืออยู่ที่ใช้น้ำอยู่ก็เป็นน้ำปี หกหนึ่งครับ ที่ชาวบ้านได้ใช้ร่วมกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ นี่แหละครับความแห้งแล้งสองปีที่ที่ผ่านมา
พลตรีนำพลคงพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเดินทางมาส่งมอบบ่อน้ำบาดาลซึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์ดำเนินการเจาะบ่อบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับราษฎรบ้านหัวนาตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีประชากรผู้ได้รับประโยชน์หนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนห้าร้อยแปดสิบคนโดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับหน้าบ้านหัวนาตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ครับ เพราะความแห้งแล้งนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านยัง ปลายข้าวที่ เพราะความแห้งแล้งก็ไปสีมาก็จะเป็นปลายข้าว เราก็กินกัน อย่างนั้นเราก็ไม่มี อะไรจะกิน ก็คือ ผมนี่จะตามไปกับกำนันทุกทุกที่ครับที่ทหารเขาเจาะอยู่ ก็ไปขอความเมตตาอะไรอย่างงี้ครับ
แล้งจัดจน ข้าวนี่ไม่ไม่ได้เลยค่ะ ผลผลิตคือไม่ได้สักกระสอบเลย ไม่ได้สักเม็ดเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้สักเม็ดเลย พอดีมีโครงการของรัฐบาลของทหารมาช่วยนี่ก็ ดีใจค่ะ ที่เราจะไม่ต้องอดน้ำใช้กันแล้ว ก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาภาคห้านะคะ แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ มีความกรุณาได้ช่วยพวกประชาชน ที่กำลังเดือดร้อนอย่างพวกเราค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ